ลูกจ๋าโตขึ้นน่ะ หนูอย่าดื้อแล้วก็ซนกับแม่นะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืม หนูต้องบวชให้แม่ด้วยนะ โตขึ้นน่ะหนูอย่าลืมบวชให้คุณแม่ด้วยนะคะ
ครับบวชบวชบวชสาธุ
แม่ครับ ผมทำการบ้านเสร็จหมดแล้วครับ
เก่งมากเลยจ้ะแล้วโตขึ้น
แล้วโตขึ้นอย่าลืมบวชให้แม่นะลูก ผมมาจำได้ครับ เพราะแม่สอนทุกวัน
คือแม่ครับ ผมก็เรียนจบแล้วนะครับ ผมพร้อมแล้วครับ
บวชสืบทอดพระพุทธศาสนา ทดแทนคุณบิดามารดา ลูกผู้ชายต้องบวชให้ได้อย่างน้อยหนึ่งพรรษา